โปรแกรมสร้าง pattern เสื้อผ้าหรือออกแบบ สร้าง pattern สำหรับ garment ประกอบด้วยโปรแกรมสร้าง pattern grading และก็วาง mark เป็นโปรแกรมสำหรับใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมหรือ garment โดยตรง หรือ ร้านตัดเสื้อทั่วไปก็สามารถนำไปใช้ได้ ทดแทนการสร้าง pattern ด้วยมือ มีเครื่องมือมากมายที่ช่วยในการสร้าง pattern เช่น การสร้างจากการแก้ไขสัดส่วน สร้างจากตารางสูตรที่โปรแกรมมีให้ หรือสร้างจาก pattern ต้นแบบ สร้างจากเครื่องมือสร้างเส้นอัจฉริยะ การสร้างเส้น pattern เครื่องมือ เพื่อให้ตรงตามความต้องการของช่าง pattern ที่มีความต้องการหลากหลายวิธี ในการสร้าง pattern ตามความถนัดของช่างแต่ละคน มีรูปแบบ เส้นโค้งอัจฉริยะหลากหลายแบบให้เลือก ใช้เพียงแค่กำหนดจุด สาม จุดเท่านั้น โปรแกรมจะสร้างเส้นโค้งให้อัตโนมัติ และคุณสามารถที่จะปรับแต่งแก้ไขได้อย่างอิสระ มีเครื่องมือในการสร้างเส้นตะเข็บ มุมของ pattern รูปแบบต่างๆ ลูกไม้ จีบ เกล็ด และการกำหนดยืดหดของผ้าแต่ละชนิด มีเครื่องมือในการวัดสเปคหลายแบบ และโปรแกรมจะทำการเก็บข้อมูลตารางสเปคให้เพื่อใช้ในการอ้างอิงต่อไป มีเครื่องมือในการเปรียบเทียบระหว่าง pattern สองชิ้น เพื่อปรับแก้ไขได้อย่างอิสระ มีมาตรฐานในการต่อเชื่อมกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการนำเข้า pattern และเครื่อง plotter สามารถที่จะต่อเชื่อมเข้ากับเครื่อง plotter ของระบบอื่นๆได้ คือเราสามารถจะทำ pattern ในโปรแกรมเสร็จแล้วก็สั่ง plotter เนี่ยวาดตามแบบที่เราสร้างในตัวโปรแกรม เครื่องมันก็จะวาดออกมา ตามที่เราทำในโปรแกรมได้เลย ส่วนโปรแกรมการ เกรดไซส์ เกรดไซส์ก็คือการขยายไซส์ มีเครื่องมือในการย่อขยายไซส์แบบสมบูรณ์ สะดวกในการย่อขยายไซส์ เช่น การย่อขยายไซส์แบบอัตโนมัติ การย่อขยายไซส์ตามไซส์สเปค หรือการย่อขยายไซส์แบบสัดส่วน เท่าๆกัน การย่อขยายไซส์แบบสัดส่วนไม่เท่ากัน หรือการคัดลอกค่าเกรด การย่อขยายไซส์โดยตรงหลังจากการนำเข้า pattern จากเครื่องดิจิทัล มีเครื่องมือคัดลอกค่าเกรดไปยังตำแหน่งอื่นๆที่ต้องการ ซึ่งทำให้การย่อขยายไซส์ง่ายและสะดวกขึ้น และสามารถที่จะโยกย้ายข้อมูลจาก pattern ต้นแบบไปยัง pattern ชิ้นอื่นๆที่มีความเกี่ยวข้องกันอย่างอัตโนมัติ มีระบบการตรวจสอบค่าเกรดอัจฉริยะ โดยระบบจะแสดงข้อมูลบนหน้าจอทันทีอย่างอัตโนมัติ ส่วนโปรแกรมการวาง mark โปรแกรมจะวางให้โดยอัตโนมัติเลย ก็คือ หลังจากที่เกรดไซส์เรียบร้อยแล้วเนี่ยดึงมาโปรแกรมวาง mark โปรแกรมตั้งค่าวางอัตโนมัติ โปรแกรมก็จะวางแบบที่ประหยัดผ้าที่สุด ช่วยให้เรา save ต้นทุนในการผลิตได้อย่างสูงสุด สนใจเรียนฟรี ติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า เก้า ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์